You listening to KU Radio Podcast.
เรื่องกฎหมายและคดีปกครอง เรื่องใกล้ตัว รู้ไว้ไม่เสียเปรียบ คุณกำลังรับฟัง รายการ นานาสาระน่ารู้ เรื่องกฎหมายและคดีปกครอง กับสำนักงานศาลปกครองเชียงใหม่
สวัสดีค่ะ ดิฉันปูปรณีชัยวุฒิค่ะ เป็นผู้ดำเนินรายการในวันนี้ค่ะ
และดิฉันนะคะฮอนนฤมลวรรณพิงค์เจ้าหน้าที่ศาลปกครอง ด้านการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์สำนักงานศาลปกครองเชียงใหม่ค่ะ
ค่ะในวันนี้นะคะเราก็มีเนื้อหาสาระดีๆค่ะ เกี่ยวกับเรื่องของกฎหมายและคดีปกครองที่น่าสนใจมาพูดคุยกันค่ะ ก็นับได้ว่ากฎหมายนั้นนะคะเป็นเรื่องใกล้ตัวมาก ที่เราจะต้องประสบพบเจอกันทุกวันค่ะ และเรื่องของคดีปกครองก็เป็นคดีนะคะที่หลายคนฟังแล้วอาจจะยังไม่ค่อยเข้าใจ วันนี้ค่ะเราก็เลยจะนำความเข้าใจนะคะเกี่ยวกับเรื่องของระบบศาลของไทยมาปูพื้นฐานกันในเบื้องต้นกันก่อนค่ะ
ค่ะแล้วก็ต้องขอสวัสดีอีกครั้งนะคะและฝากเนื้อฝากตัวกับพ่อแม่พี่น้องทุกคน วันนี้ก็เป็นวันแรกเลยนะคะที่ศาลปกครองเชียงใหม่หรือว่าสำนักงานศาลปกครองเชียงใหม่เนี่ยจะได้มาให้ความรู้ร่วมกับสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เชียงใหม่หรือว่าเรียกสั้นๆเนี่ยมก.ใช่ไหมคะคุณปู
ใช่ค่ะ
สำหรับฮอนเนี่ยคิดว่าใครหลายๆคนอาจจะมองว่าเรื่องกฎหมายเนี่ยไกลตัวแต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะคะเพราะว่าการที่เราจะทำอะไรเนี่ยก็มักจะมีเรื่องกฎหมายเข้ามาเกี่ยวข้องเสมอนะคะคุณปารณี
ค่ะใช่แล้วล่ะค่ะเพราะว่าไม่ว่าเราจะซื้อหรือว่าจะขายนะคะการที่ชาวบ้านอย่างเราเนี่ยได้รับความเดือดร้อนจนจะต้องไปพึ่งพาหน่วยงานรัฐด้วยใช่ไหมล่ะคะคุณฮอน
ใช่ค่ะคือหลายๆครั้งที่ทุกอย่างเราจะต้องทำร่วมกับหน่วยงานรัฐหรือว่าบุคลากรของรัฐนั่นเองนะคะและในวันนี้ฮอนก็จะมาปูพื้นฐานสร้างความเข้าใจให้แก่พ่อแม่พี่น้องที่อาจจะยังไม่เข้าใจว่าหากเราประสบปัญหาแล้วมีคดีต้องขึ้นโรงขึ้นศาลเราจะต้องไปฟ้องศาลไหนแล้วในประเทศไทยเนี่ยมีศาลอะไรบ้างอย่างแรกเลยนะคะเรามาทำความรู้จักศาลในประเทศไทยกันก่อนดีกว่าค่ะเพราะว่าไม่อย่างนั้นคดีที่เกิดขึ้นเราอาจจะขึ้นไปฟ้องผิดศาลก็ได้นะคะถามก่อนว่าคุณปูพอรู้จักไหมว่าประเทศไทยเนี่ยมีศาลอะไรบ้าง
ไม่รู้เลยค่ะ
อันนี้ฮอนยอมรับตามตรงว่าเมื่อก่อนฮอนก็ไม่เคยรู้เหมือนกันนะคะว่าจริงๆแล้วอ่ะประเทศไทยเรามีกี่ศาลนะคะงั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มเข้าเรื่องกันดีกว่าค่ะ
อืม ค่ะ งั้นมากันที่เรื่องแรกเลยค่ะคุณฮอนสำหรับศาลในประเทศไทยของเราเนี่ยมีทั้งหมดกี่ศาลคะ
สำหรับศาลในประเทศไทยนะคะคุณปูตามกฎหมายรัฐธรรมนูญพุทธศักราช 2550 เนี่ยได้กำหนดประเภทของศาลไว้ทั้งหมด 4 ประเภทนะคะศาลแรกเลยนะคะคือศาลรัฐธรรมนูญและศาลที่2คือศาลยุติธรรมค่ะศาลที่3นะคะจะเป็นศาลปกครองและ4คือศาลทหารค่ะเราเนี่ยอาจจะไม่ได้ลงรายละเอียดของศาลอื่นๆเพราะว่าสำหรับพ่อแม่พี่น้องหากมีปัญหาคดีส่วนมากก็จะไปถึงแค่ศาลยุติธรรมนะคะอย่างเช่นคดีแพ่งคดีอาญา หรือว่าให้เห็นภาพเลยนะคะคุณปูคดีที่เกิดการปล้นจี้ชิงทรัพย์การโกงกันหรือว่าเป็นคดีใกล้ๆตัวเลยคืออุบัติเหตุต่างๆนะคะอันนี้ก็เป็นศาลยุติธรรมเกือบทั้งหมดนะคะและศาลที่เราจะพูดถึงในวันนี้ก็คือศาลปกครองค่ะซึ่งจะเป็นเรื่องราวของคดีปกครองต่างๆนั่นเองค่ะ
ค่ะแล้วสงสัยค่ะคุณฮอนคดีที่ขึ้นกับศาลยุติธรรมกับศาลปกครองนี้ต่างกันอย่างไรคะ
ค่ะหลายคนเนี่ยอาจจะยังมองไม่เห็นภาพเพราะว่าเรายังไม่ได้ปูพื้นซึ่งเดี๋ยวเราจะมาลงดีเทลกันนะคะดังนั้นนะคะศาลในประเทศไทยเนี่ยจึงประกอบด้วยศาลยุติธรรมนะคะซึ่งเป็นศาลที่มีอำนาจในการพิจารณาพิพากษาคดีทั้งปวงไม่ว่าจะเป็นคดีแพ่งคดีอาญาและคดีอื่นๆที่กฎหมายกำหนดไว้เฉพาะนะคะหรือคดีอื่นๆที่ไม่ได้อยู่ในเขตอำนาจศาลใดนั่นเองค่ะสำหรับศาลปกครองเนี่ยเป็นองค์กรตุลาการที่จัดตั้งขึ้นแยกต่างหากจากศาลยุติธรรมนะคะเพื่อที่จะทำหน้าที่พิจารณาพิพากษาคดีปกครองสำหรับคดีที่ขึ้นสู่ศาลปกครองเนี่ยก็คือคดีปกครองนั่นเองนะคะจะเป็นข้อพิพาทระหว่างหน่วยงานทางปกครองและทางเจ้าหน้าที่รัฐด้วยกันเองคือทางหน่วยงานรัฐกับเจ้าหน้าที่รัฐนั่นเองค่ะหรือข้อพิพาทระหว่างหน่วยงานทางปกครองเจ้าหน้าที่ของรัฐกับเอกชน เจ้าหน้าที่ของรัฐกับเอกชนเนี่ยซึ่งเอกชนเนี่ยหมายถึง
ตัวเรานะคะ ซึ่งเป็นบุคคลธรรมดาหรือนิติบุคคล เช่น บริษัทจำกัดต่างๆ เป็นต้นค่ะ
เริ่มจากการทำความเข้าใจเกี่ยวกับหน่วยงานทางปกครองก่อนนะคะซึ่งตามบทบัญญัติแห่งพระราชบัญญัติจัดตั้งศาลปกครองและวิธีพิจารณาคดีปกครองพุทธศักราช 2542 นั้น อาจอธิบายความหมายของหน่วยงานทางปกครองให้เข้าใจได้อย่างง่ายๆว่า
กระทรวง ทบวง กรม ส่วนราชการที่เรียกชื่ออย่างอื่น และมีฐานะเป็นกรม ราชการส่วนภูมิภาค ราชการส่วนท้องถิ่น รัฐวิสาหกิจที่ตั้งขึ้นโดยพระราชบัญญัติ หรือพระราชกฤษฎีกา หรือหน่วยงานอื่นของรัฐ และให้หมายความรวมถึงหน่วยงานที่ได้รับมอบหมายให้ใช้อำนาจทางปกครอง หรือให้ดำเนินกิจการทางปกครอง
โดยข้อพิพาทดังกล่าวเนี่ยตามมาตรา 9 วรรค 1 นะคะคุณปารณีแห่งพระราชบัญญัติจัดตั้งศาลปกครองและวิธีพิจารณาคดีปกครองพุทธศักราช
ค่ะ
2542 เนี่ยก็ได้บัญญัติมาว่าศาลปกครองมีอำนาจพิจารณาพิพากษาหรือมีคำสั่งในเรื่องดังต่อไปนี้ค่ะ 1 เลยนะคะ คดีพิพาทเกี่ยวกับการที่หน่วยงานทางปกครองหรือเจ้าหน้าที่ของรัฐกระทำการโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายไม่ว่าจะเป็นการออกกฎหรือคำสั่งหรือการกระทำการอื่นใดเนี่ยเนื่องจากว่ากระทำการโดยไม่มีอำนาจหรือนอกเหนืออำนาจหน้าที่ไม่ถูกต้องตามกฎหมายไม่ถูกต้องตามรูปแบบตามขั้นตอนหรือวิธีการอันเป็นสาระสำคัญที่กำหนดไว้
สำหรับการกระทำนั้นๆนะคะง่ายๆเนี่ยพูดภาษาชาวบ้านก็คือการที่เราทำไม่ถูกกฎหมายหรือว่าไม่ใช่เรื่องที่ถูกต้องโดยชอบตามกฎหมายนั่นเองค่ะรวมไปถึงเรื่องที่ไม่สุจริตมีลักษณะเป็นการเลือกปฏิบัติที่ไม่เป็นธรรมและการสร้างขั้นตอนโดยไม่จำเป็นหรือการสร้างภาระให้เกิดแก่ประชาชนจนเกินสมควรนั่นเองค่ะและ2นะคะคดีพิพาทเกี่ยวกับหน่วยงานทางปกครองหรือเจ้าหน้าที่รัฐที่ได้กระทำการละเลยต่อหน้าที่ตามกฎหมายกำหนดให้ต้องปฏิบัติหรือปฏิบัติหน้าที่ดังกล่าวล่าช้าเกินกว่าสมควรคือช้าจนเกินไปหรือว่าไม่ปฏิบัติเลยนั่นเองนะคะพูดง่ายๆ3นะคะคดีพิพาทเกี่ยวกับการกระทำการละเมิดหรือความรับผิดอย่างอื่นของหน่วยงานทางปกครองหรือเจ้าหน้าที่ของรัฐอันเกิดจากการใช้อำนาจตามกฎหมายหรือจากกฎคำสั่งทางปกครองนั่นเองนะคะรวมไปถึงคำสั่งอื่นด้วยนะคะและอีกอย่างคือการละเลยต่อหน้าที่ตามกฎหมายกำหนดให้ต้องปฏิบัติหน้าที่ดังกล่าวล่าช้าเกินกว่าสมควรค่ะ4นะคะ
คดีพิพาทเกี่ยวกับสัญญาทางปกครอง เช่น สัญญาสัมปทานต่างๆ สัญญาให้จัดทำบริการสาธารณะ สัญญาจัดให้มีสิ่งสาธารณูปโภค สัญญาให้แสวงประโยชน์จากทรัพยากรธรรมชาติ จำพวกการผลิตปิโตรเลียม การทำเหมืองแร่นั่นเองค่ะ
5นะคะคดีที่กฎหมายกำหนดให้หน่วยงานทางปกครองหรือเจ้าหน้าที่ของรัฐฟ้องคดีต่อศาลเพื่อบังคับให้บุคคลต้องกระทำการหรือละเว้นการกระทำการอย่างหนึ่งอย่างใดนะคะพูดง่ายๆก็คือสั่งห้ามทำหรือสั่งให้ละเว้นว่าไม่ให้ทำนั่นเองค่ะ6นะคะคดีพิพาทเกี่ยวกับเรื่องที่มีกฎหมายกำหนดให้อยู่ในเขตอำนาจศาลปกครองค่ะ
และวรรคสองเรื่องดังต่อไปนี้ไม่อยู่ในอำนาจศาลปกครอง 1. การดำเนินการเกี่ยวกับวินัยทหาร 2. การดำเนินการของคณะกรรมการตุลาการตามกฎหมายว่าด้วยระเบียบข้าราชการฝ่ายตุลาการ 3. คดีที่อยู่ในอำนาจของศาลเยาวชนและครอบครัว ศาลแรงงาน ศาลภาษีอากร ศาลทรัพย์สินทางปัญญาและการค้าระหว่างประเทศ ศาลล้มละลาย หรือศาลชำนาญพิเศษอื่น
ค่ะ แล้วเจ้าหน้าที่ของรัฐนะคะที่อาจจะถูกฟ้องคดีต่อศาลปกครองค่ะ มีอะไรบ้างคะคุณฮอน
ส่วนเจ้าหน้าที่ของรัฐนะคะ หมายความว่า 1. ข้าราชการ พนักงาน ลูกจ้าง คณะบุคคล หรือผู้ที่ปฏิบัติงานในหน่วยงานทางปกครอง 2. คณะกรรมการวินิจฉัยข้อพิพาท คณะกรรมการหรือบุคคลซึ่งมีกฎหมายให้อำนาจในการออกกฎ คำสั่ง หรือมติใดๆ ที่มีผลกระทบต่อบุคคล และ 3. ค่ะ บุคคลที่อยู่ในบังคับบัญชา หรือในกำกับดูแลของหน่วยงานทางปกครอง หรือเจ้าหน้าที่รัฐตามข้อ 1 หรือข้อ 2 ค่ะ
ค่ะ แล้วคุณฮอนคะถ้าหากว่าจากที่ได้ฟังคุณฮอนนะคะพูดถึงเรื่องของคดีปกครองแล้วค่ะ คดีที่เกิดขึ้นกับตัวปูเองหรือว่าตัวพ่อแม่พี่น้องประชาชนค่ะ เขาขายว่าจะเป็นคดีปกครองปูค่ะจะสามารถฟ้องคดียังไงได้บ้างนะคะ นอกจากที่จะต้องเดินทางไปฟ้องที่ศาลเองแล้วค่ะ
สำหรับคนที่อยู่จังหวัดเชียงใหม่หรือว่าอยู่ในเมืองละแวกใกล้เคียงเนี่ยก็เดินทางไปฟ้องที่ศาลอย่างที่คุณปูกล่าวมาได้นะคะแต่นอกเหนือจากนั้นการฟ้องคดีเนี่ยมีหลากหลายช่องทางค่ะคือเดี๋ยวนี้ทุกอย่างเทคโนโลยีอะไรมันทันสมัยไปหมดแล้วนะคะ
ค่ะ
นอกจากการที่เรา walk in เดินไปฟ้องที่ศาลปกครองหรือจะนั่งรถหรือจะอะไรยังไงก็แล้วแต่เราสามารถฟ้องได้ทางอื่นเช่นหนึ่งเลยง่ายๆการส่งไปรษณีย์เดี๋ยวนี้การโทรคมนาคมของเราสะดวกรวดเร็วเราก็สามารถยื่นฟ้องศาลปกครองได้โดยการที่ส่งแบบลงทะเบียนแต่เน้นย้ำนะคะต้องเป็นแบบลงทะเบียนเท่านั้นซึ่งเราจะดูวันที่จากการประทับตานะคะถ้าคุณปูจะฟ้องโดยที่ไม่สะดวกไปที่ศาลเนี่ยแปะหน้าจาซองไปที่ศาลปกครองได้เลยนะคะอันนี้ที่อยู่ของศาลปกครองเชียงใหม่นะคะ333ศาลปกครองเชียงใหม่ตำบลช้างเผือกค่ะอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นะคะก็ทุกท่านสามารถจ่าหน้าไปรษณีย์มาแต่เน้นย้ำว่าต้องเป็นแบบลงทะเบียนนะคะถ้าท่านใดยังจดไม่ทันหรือว่านึกไม่ออกนะคะ search เข้าไปใน Google ได้เลยค่ะเพราะว่าจะมีที่อยู่ศาลปกครองเชียงใหม่อยู่นะคะและนอกเหนือจากการที่เราไปยื่นฟ้องด้วยตนเองหรือจะ ทางไปรษณีย์นะคะก็มีอีกช่องทางหนึ่งนะคะอันนี้ถือว่าสะดวกรวดเร็วเพราะว่าทุกท่านสามารถไปฟ้องแบบออนไลน์ได้เลยนะคะซึ่งระบบงานคดีปกครองอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยทุกท่านใช้แค่บัตรประชาชนเพียงหนึ่งใบเนาะแล้วก็ นำมาสมัครสมาชิกโดยการกรอกข้อมูลหน้าบัตรหลังบัตรเท่านั้นเองนะคะแล้วเขาก็จะมีแบบฟอร์มมาให้เลยค่ะคุณปารณีเราก็กรอกข้อมูลตามแบบฟอร์มหรือว่ายื่นคำฟ้องแต่ถ้าเราไม่อยากกรอกหรือเราทำมาในกระดาษ A4 ใน paper แล้วเนี่ยเราก็สามารถถ่ายเป็นรูปลงเข้าไปในไฟล์อัปโหลดเป็นไฟล์ได้เลยนะคะเพราะว่ารูปแบบนี้ถือว่าเป็นรูปแบบที่สะดวกรวดเร็วนั่งอยู่หน้าจอที่บ้านหรือใช้มือถือเนี่ยเราก็สามารถฟ้องคดีได้แล้วนะคะและก็สะดวกรวดเร็วในการเข้าถึงกระบวนการยุติธรรมและทุกท่านเนี่ยสามารถเข้าใช้งานได้เลยในเว็บไซต์ของศาลปกครองนะคะเข้าไปใน Google นะคะคุณปารณี
ค่ะ
search ไปเลยค่ะศาลปกครองเชียงใหม่มีทั้งเพจ Facebook มีทั้ง
อื
Line Official แล้วก็มีทั้งตัวที่เป็นเว็บไซต์ของศาลปกครองเลยนะคะ
ม ค่ะ
ถ้าหากต้องการฟ้องคดีแบบอิเล็กทรอนิกส์ก็พิมพ์ไปเลยฟ้องคดีปกครองอิเล็กทรอนิกส์นะคะหรือว่าระบบงานคดีปกครองอิเล็กทรอนิกส์มันก็จะขึ้นมาให้ทุกท่านสามารถคลิกเข้าไปฟ้องคดีได้เลยนะคะและนอกเหนือจากนั้นค่ะคุณปูติดขัดตรงไหนมีปัญหาตรงไหนอยากจะพูดคุยกับฮอน ทุกท่านสามารถโทรมาที่ศาลปกครองเชียงใหม่ได้เลยนะคะฮอนก็จะเป็นคนรับสายและก็ตอบทุกปัญหาคับข้องใจหรือว่าเป็นที่ปรึกษาให้พ่อแม่พี่น้องได้เลยนะคะโดยที่โทรมาที่เบอร์
107 999 ท่านใดจดไม่ทันนะคะ คุณปูปากกาขึ้นมาเลยค่ะ จดนะคะจดนะคะ
อ่าค่ะ
053 ค่ะ
053
107 ค่ะ
107ค่ะ
999 ค่ะ เผื่อพ่อแม่พี่น้องโทรมาปรึกษาเนาะก็สามารถโทรถามเบอร์ได้ที่คุณปารณีนะคะ
999
สามารถสอบถาม
อันนี้คุณฮอนรับโดยตรงเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะฮอนจะเป็นคนรับสายทุกท่านโดยตรงเลยนะคะ
ค่ะ
โทรมาเนี่ยยังไงก็ติดฮอนแน่นอนค่ะฮอนเป็นคนรับนะคะหรือจะโทรมาปุ๊บคุณฮอนหรือเปล่าอย่างนี้ฮอนก็ตอบเลยค่ะฮอนเองค่ะเพราะฮอนจะตอบทุกปัญหาคับข้องใจให้ทุกท่านได้เลย
อืม ค่ะ
และนอกเหนือจากนั้นทางเพจศาลปกครองเชียงใหม่ ก็สามารถให้คุณผู้ฟังทางบ้านหรือว่าทุกท่านเนี่ยสามารถสอบถามเข้ามาแบบออนไลน์ได้เลย และก็เป็นฮอนเองที่จะตอบทุกปัญหาให้แก่คุณผู้ฟังนะคะ หรือว่าประชาชนทางบ้าน ถ้าอย่างคุณปูมีปัญหาอะไรเนี่ยทักเข้ามาในเพจศาลปกครองได้เลยนะคะ เพจศาลปกครองของเราสามารถ search ไปได้เลยค่ะศาลปกครองเชียงใหม่ search ปุ๊บเจอแล้วว่าถึงแล้วก็คุณปูหยิบมือถือขึ้นมากดไลค์เพจศาลให้ด้วยนะคะ
ค่ะ
<laughs> ขอบคุณมากค่ะช่วยกันทำมาหากินเนาะใครที่ต้องการติดต่อข้อมูลหรือสอบถามความคืบหน้าคดี
ค่ะ
สอบถามข้อมูลทางคดีต่างๆ หรือว่ามีปัญหาอะไรครับข้องใจ คนไหนที่ไม่เคยฟ้องคดีเนี่ยก็สามารถโทรมาที่ศาลปกครองได้เช่นกันไม่จำเป็นที่จะต้อง walk in เดินเข้ามานะคะ ทุกคนก็อาจจะโทรมาถามทางออนไลน์อะไรก็ได้เนาะเดี๋ยวนี้ทาง ส่วนราชการต่างๆ ก็จะมีระบบออนไลน์เพื่อที่จะทำให้ทุกท่านได้รับความสะดวกสบายอำนวยความยุติธรรมให้แก่ประชาชนอย่างเต็มที่ค่ะ แล้วเมื่อพูดถึงช่องทางการฟ้องแล้วหลายๆ คนเนี่ยอาจจะยังไม่เข้าใจโครงสร้างของศาลใช่ไหมคะคุณปารณี
ค่ะโครงสร้างของศาลมีอะไรบ้างคะคุณฮอน
ก็ถ้าพูดง่ายๆเลยนะคะ โครงสร้างของศาลยุติธรรมเนี่ยเขาจะมีอยู่ 3 ชั้น
ใช่ศาลชั้นต้นหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะศาลแรกก็คือศาลชั้นต้นศาลอุทธรณ์นะคะ และศาลสุดท้ายคือศาลฎีกา ง่ายๆเลยค่ะ3ชั้น ชั้นแรกคือศาลชั้นต้น
ชั้นต้น
2ศาลอุทธรณ์และสุดท้ายคือศาลฎีกาค่ะแต่สำหรับศาลปกครอง
ค่ะ
มันมีความต่างนะคะ คุณปารณี
มันต่างกันยังไงคะ
ค่ะสำหรับศาลปกครองเนี่ยค่ะศาลปกครองมีทั้งหมด2ชั้นเองไม่ถึงกับ3เนาะได้แก่ศาลปกครองสูงสุด และศาลปกครองชั้นต้น ซึ่งประกอบด้วยศาลปกครองกลาง และศาลปกครองในภูมิภาค ซึ่งในภูมิภาคของเราเนี่ยก็มีอยู่หลายแห่งนะคะ และที่จังหวัดเชียงใหม่ก็นับเป็นแห่งหนึ่ง โดยรวมทั้งหมดเนี่ยจะมีอยู่ทั้งหมด 14 แห่งค่ะคุณปู แล้วประชาชนเนี่ยนะคะจะมีข้อพิพาททางปกครอง
ค่ะ
กับหน่วยงานทางปกครองหรือเจ้าหน้าที่ของรัฐ สามารถยื่นฟ้องต่อศาลปกครองชั้นต้นที่ตนมีภูมิลำเนาหรือมีมูลคดีเกิดขึ้น ยกเว้นในบางกรณีที่ต้องยื่นฟ้องต่อศาลปกครองสูงสุดโดยตรงนะคะ ได้แก่ คดีพิพาทเกี่ยวกับคำวินิจฉัยของคณะกรรมการวินิจฉัยข้อพิพาทตามที่ประชุมใหญ่ตุลาการในศาลปกครองสูงสุดประกาศกำหนด คดีพิพาทเกี่ยวกับความชอบด้วยกฎหมายของพระราชกฤษฎีกา หรือกฎที่ออกโดยคณะรัฐมนตรี หรือโดยความเห็นชอบของคณะรัฐมนตรีค่ะ และสุดท้ายคือคดีที่มีกฎหมายกำหนดให้อยู่ในอำนาจศาลปกครองสูงสุดนั่นเอง ถ้าโดยปกติแล้วที่เหลือที่เป็นคดีปกครองต่างๆ ทุกท่านสามารถมายื่นที่ศาลภูมิภาคได้เลยนะคะ หรือศาลปกครองเชียงใหม่ ซึ่งดูแลทั้งหมด 8 จังหวัดครอบคลุมนะคะ ท่านใดมีปัญหาก็ปรึกษาได้ค่ะ
ค่ะคุณฮอนอย่างกรณีที่ปูต้องการจะฟ้องคดีต่อศาลปกครองค่ะ ซึ่งตอนนี้ปูอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ ปูสามารถยื่นฟ้องได้ที่จังหวัดเชียงใหม่เลยใช่ไหมคะ แล้วถ้าหากว่าปูอยู่ที่จังหวัดอื่นล่ะคะคุณฮอน
คือในการยื่นฟ้องคดีต่อศาลปกครองเชียงใหม่อะค่ะคุณปูให้ยื่นฟ้องต่อศาลปกครองที่ผู้ฟ้องมีภูมิลำเนาอยู่ณตอนนี้
ค่ะก็ ที่เชียงใหม่
ใช่ค่ะ หรือที่มูลคดีเกิดขึ้นในเขตอำนาจศาลปกครองนั้นๆ ในกรณีของคุณปู ซึ่งมีภูมิลำเนาอยู่ในจังหวัดเชียงใหม่ ก็สามารถยื่นฟ้องต่อศาลปกครองเชียงใหม่ได้เลยค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าเขตอำนาจของศาลปกครองเชียงใหม่เนี่ยมีอยู่ทั้งหมด 8 จังหวัดค่ะ ก็ได้แก่จังหวัดเชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา แพร่ น่าน แม่ฮ่องสอนที่เราเกริ่นกันไปในช่วงแรกนะคะ ซึ่งปัจจุบันในตอนนี้เขตอำนาจศาลปกครองก็แบ่งออกเป็นทั้งหมด 15 เขตค่ะ คือศาลปกครองกลางและ 14 ศาลปกครองภูมิภาคนะคะ
งั้นถ้าเกิดว่าปูคับข้องใจค่ะมีคดีอยากปรึกษาพี่ๆก่อนฟ้องค่ะปูจะสามารถติดต่อผ่านทางช่องทางออนไลน์ได้ไหมคะพอดีว่าบ้านไกลมากเลยค่ะคุณฮอน
ได้เลยค่ะ อันนี้ฮอนก็อย่างที่เกริ่นไปว่าฮอนจะช่วยตอบคำถามตอบปัญหาต่างๆกับคุณปูผ่านทาง มีทั้ง Line Official เนาะแต่
ค่ะ
Line Official เนี่ยเราจะเป็นแจ้งเตือนข้อมูลข่าวสารต่างๆ หรือว่าสร้างความเข้าใจสร้างการรับรู้เกี่ยวกับศาลปกครองนั่นเองค่ะ
ค่ะ
ถ้าโดยหลักๆเนี่ยทักมาที่ Inbox เพจศาลปกครองเชียงใหม่ฮอนจะตอบและตอบไวที่สุด
เพจ
และก็จะมีผู้อำนวยการกลุ่มสนับสนุนงานคดีและบังคับคดีปกครองนะคะ ให้คำปรึกษาอย่างใกล้ชิดเลย ก็นอกเหนือจากนั้นถ้าปรึกษาคดีเรียบร้อยแล้ว หรือว่ามีปัญหาอื่นๆ อยากถามเกี่ยวกับการฟ้องคดีอิเล็กทรอนิกส์ หรือว่ามีอยากปรึกษาปัญหาคดีปกครองสอบถามความเคลื่อนไหวต่างๆ หากว่ามีคดียื่นฟ้องไปแล้ว ก็สามารถสอบถามผ่านช่องทางออนไลน์ได้ค่ะ อยากให้รวดเร็วทันใจนะคะ ก็โทรมาที่เบอร์ 053-107-999 หรือถ้ามีปัญหาจริงๆ หรือว่ามูลคดีเกิดอยู่นอกเหนือเขตอำนาจเนี่ย หรือว่ามีปัญหาเกี่ยวกับระบบการฟ้องอิเล็กทรอนิกส์นะคะ ทุกท่านสามารถโทรสายด่วน หากว่าจำเบอร์ยาวๆของเราไม่ได้โทรได้ที่เบอร์สายด่วน 1355 call center ของศาลปกครองเองนะคะ จดอีกครั้งนะคะ 1355 ค่ะ ตรงนี้ก็จะ standby ตอบข้อมูลตอบปัญหาทุกท่านได้อย่างโดยตรงเลยนะคะ แล้วก็สะดวกรวดเร็วด้วยนะ ถ้าโทรมาเราสามารถโต้ตอบกันได้ทันทีค่ะ และอยากจะประชาสัมพันธ์ช่องทางติดตามข่าวสารนะคะ ทุกท่านมาช่วยกันกดไลค์กดแชร์ หรือว่ากดติดตามนะคะ ทั้ง Line Official แล้วก็เพจของศาลปกครองเชียงใหม่นะคะ ท่านใดที่ต้องการสอบถามปรึกษาปัญหาเพิ่มเติมก็สามารถสแกน QR Code ได้ใน เพจ Facebook ของมก.นะคะหรือสถานีวิทยุมก.ได้เลยนะคะชื่อเพจ Facebook ของทางมก.นี่ชื่อว่าอะไรนะคะ
สถานีวิทยุมก.เชียงใหม่ค่ะ
ค่ะใครที่
เดี๋ยวจะลงให้นะคะ
ได้ค่ะใครที่ติดตามอยู่หรือว่ามีเพจของมก.อยู่อย่าลืมนะคะเข้าไปติดตามศาลปกครองนะคะแล้วเราก็จะมาให้ข้อมูลดีๆให้แก่ทุกท่านและก็เพื่ออำนวยความยุติธรรมให้แก่ประชาชนได้โดยไวนะคะ
ศาลปกครองอำนวยความยุติธรรมทางปกครองด้วยความเป็นธรรม รวดเร็ว ทันสมัย เพื่อเสริมสร้างธรรมาภิบาลในสังคม โดยมีเป้าหมายสู่ศาลปกครองแห่งความเป็นเลิศ
ค่ะวันนี้นะคะก็ขอขอบคุณสำนักงานศาลปกครองจังหวัดเชียงใหม่ค่ะที่ได้มาให้ความรู้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนในวันนี้นะคะและในวันนี้ค่ะก็หมดเวลาลงไปแล้วและพบกันใหม่ตอนหน้านะคะกับนานาสาระน่ารู้เรื่องกฎหมายและคดีปกครองเราจะมีเรื่องราวสาระน่ารู้คดีปกครองนะคะมาให้ติดตามกันเช่นเคยวันนี้เราทั้งสองคนนะคะต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ